สวัสดีครับมาพบกับผมเวลาทศรัสมิ์วันนี้ผมมีแนวทางของหลวงพี่โต้งมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันนะครับ ถ้าเราพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับ
กราบนมัสการค่ะหลวงพี่ค่ะ
เจริญพรเด้อโยมแม่ก็ได้
ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นว่ามาถามตัวเลขหลวงพี่โต้งให้แน่ว่าซั่น
บ่
จ้า
อืมเป็นในงวดเมื่อกี้หมานบ่
งวดที่แล้ว
อ่ะ
เอฟ ซี เพิ่นน่าสิหมานอยู่แต่ว่าแม่บ่หมานดอก
อืมเพราะว่าถ้าจำเอ่อคำลูกได้ลูกจะย้ำอยู่ตลอดว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้ามีหกก็ต้องซื้อเก้ากันไว้นำแน่
แม่นๆเพราะว่างวดเบิ่งหนึ่งหันหลวงพี่ให้มาหนึ่งหกเนาะ
แม่น
ค่ะ
พูดถึงว่า โยมเพิ่นก็พากันผู้เพิ่นจำคำลูกเพิ่นก็พากันได้อยู่ดอก
ค่ะ
ว่าก็หนึ่งหกหกหนึ่งมันก็
ค่ะ
มันออกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะ
จ้า
แต่ว่าบนมันก็อยู่บนอยู่งวดเมื่อกี้ก็บนเป็นบนล่างเป็นล่างคือเก่าอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
งวดนี้
เพราะว่างวดที่แล้วนี่หลวงพี่ให้หนึ่งหกมาอยู่บนเนาะ
แม่น
ค่ะ
อืม งวดเมื่อกี้มันเป็นเลขกันตัวเดียวกันทั้งบนทั้งล่างแม่
ค่ะ อืม
งวดเมื่อกี้น่ะ
จ้า
เอ่องวดนี้ พูดถึงว่าลูกก็ปล่อยต่อต่องวดพุ่นละโยมแม่เรามาให้คำนวณให้
ค่ะ ค่ะ
พูดถึงว่าที่ที่ว่าวงกลมไว้น่ะ คือว่าลูกมักส่วนตัว
โอ้มักส่วนโตหลวงพี่มักส่วนโตวงกลมเนาะค่ะเนาะ
แม่น
อันนี้ก็บนก็เป็นบนล่างก็เป็นล่างเนาะค่ะหลวงพี่เนาะ
แม่นถ้ามักสาม ถ้ามักสามตัวน่ะ ให้เอาเก้าใส่
โอ้ถ้ามักสามตัวให้เอาเก้าใส่ ค่ะหลวงพี่
แม่น ที่ว่าถ้าเอาเก้าใส่ อืม อ่ะ เอาเก้าเก้าใส่เนี่ย
ค่ะ โอ้เอาเก้าใส่
แม่น
ก็เก้าใส่ทุกตัวเนาะค่ะถ้ามัก หลักร้อยจ้ะหลักร้อยหลวงพี่มักเก้า
แม่น
เก้าห้าสองเก้าเจ็ดสองถ้ามักอ่า อันเลขอื่นเดี๋ยวไปนี่หลวงพี่คะ เลขของเลขฝันนิมิตมีบ่คะ
เลข ฝันนี่บ่ค่อยฝันดอกแม่แต่ว่าฝัน
จ้ะ
ฝันเมื่อคืนจำบ่ได้
อืม
เพราะว่าเมื่อย
ใหญ่เนาะ
เมื่อยเทิงปวดเอวเทิงอั่น
จอยลงหลาย
ไว้ว่าอยากให้มันแล้วแหมมันเหลือแต่ปูกระเบื้อง
ค่ะ โอ้เหลือแต่ปูกระเบื้อง
แม่น
ค่ะ
จ่อยจ่อยรู้เลยว่าจ่อย
จอยแล้ว
ให้มันแล้ววันเดียวสิบำรุงขึ้นใหม่
<laughs> ค่ะ
มันเมื่อยเทิงช่วงหนึ่ง
ทั้งร้อนเนาะอากาศมันก็ร้อน
ช่วงแม่นช่วงหนึ่งกิจก็หลาย
ค่ะ ร้อนก็ร้อนบัดนี้ อืม
โยมแม่เพิ่นมาเห็นก็โอ้จ่อยแท้อาจารย์ว่าซั้น
ค่ะ จอยลงหลายอีหลี
แม่น
ค่ะ
ถึงนอนบ่ค่อยหลับแม่
อืม
ร้อนก็ร้อน
ร้อนมันร้อนโพดร้อนโพเนาะ ร้อนคักร้อนแน่
เทิงอั่นไว้ว่าแพ้เทิงแพ้สิแพ้ปูนเลยบุนี่คัน
อืม
คันยามคืนคันเทิงคันเทิงร้อน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพูดถึงว่าเลขนี่ก็ อืม คันว่าบนก็เป็นบนแม่ล่างเป็นล่างอยู่
จ้า
แต่ก็ให้ คันว่าบนก็ให้นักบนไว้แต่กันล่างนำหน่อยนึง ถ้าล่างก็เน้นล่างไว้
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นบนนำหน่อยนึง
อืมค่ะ
พูดถึงว่าเลขมันก็บ่หลายคู่บ่หลายคู่
ค่ะ บ่หลายคู่ดอกมีอย่างละสี่หางส่ำนี้เนาะแต่ละงวดบนล่างนะคะ
แม่น เดี๋ยวให้ตัวนี้ กุฏิแล้วก่อนลูกก็จะ หาเวลาดีๆหรืออันนั้นดีๆเอาเอาให้มันคักๆกว่านี้ก่อน
อืมค่ะ
ว่าเดี๋ยวนี้เร่งเร่งให้มันแล้วเร็วๆก่อน
จ้ะ
ก่อนฝนจะมาซื่อๆ
ค่ะ ก็เหลือแต่ปูกระเบื้องแม่นบ่คะหลวงพี่
แม่น เหลืออยู่ห้องเดียวแม่ห้องห้องหม้องประตูใหญ่นี่ล่ะ
อ๋อ
ข้างหน้านี่ก็สิขัดมันแล้วก็ทาสีเอา
อ๋อ
ว่าจะยามญาติโยมเพิ่นไปมาก็สิได้ นั่ง
ค่ะ
นั่งอิหยัง
อืม
แต่ว่าห้องห้องหม้องหน้าประตูได้ครึ่งหนึ่งแล้วล่ะไว้ว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อก็แล้ว
จ้ะ อืมค่ะ
มื้ออื่นมื้อฮื้อก็แล้ว
ค่ะ
ก็สิหาฤกษ์หายามขึ้น ขึ้นบ้าน
<laughs> ขึ้นบ้านใหม่ติ
ถามมาถามมากินโต๊ะจีนเด้อ
<laughs> ค่ะหลวงพี่
เอาเอาเว้าพอได้หัวนะ
อืม จ้าเว้าพอได้หัวนั่นล่ะบ่มาหากันโดนก็คิดฮอด เอฟ ซีเพิ่นก็ถามหา
แม่น
นี่คิดฮอดเลขหลวงพี่โต้งว่าซั่นค่ะ
พูดถึงว่าลูกก็ยากหลายอย่างพูดถึงว่าถ้ามาให้คำนวณให้ลูกก็คำนวณให้อยู่
ค่ะ
แต่พูดว่าถึงถึงเลขขันน้ำมนต์น่ะ ให้ให้งานตัวนี้มันแล้วลูกถึงจะเฮ็ดเพราะว่าบ่ไหวมันเมื่อย
มันบ่มีเวลาเนาะหลวงพี่
มันมันมันก็มีอยู่แต่แต่มันเมื่อยตัวแม่
มันเมื่อยไงเราเฮ็ดงานเนาะ
แม่นเพราะว่า
ค่ะ
เมื่อยแล้วมันบ่อยากให้มันพลาดนั่นน่ะ
จ้ะ
ไว้ว่า เมื่อยแล้วมันมันสิเฮ็ดบ่เต็มที่จังซี้นะก็เลยเอาไว้ก่อน
อืม ค่ะ
โยมเพิ่นก็ว่าคือบ่เฮ็ดขันน้ำมนต์แหน่ก็เลยว่าเมื่อยให้ลูกแล้วก่อนถึงจะเฮ็ด
ค่ะ
เพราะว่าเหรียญอิหยังเหรียญเงินอิหยังเพิ่นก็มาไว้นำอยู่
เออเพิ่นก็อยากให้เฮ็ดให้ติ
ก็บูชาทุกมื้ออยู่ แม่น
ค่ะ
เอานี่ก็คือแนวทางของงวดสองพฤษภานะ
จ้า จ้าหลวงพี่เราก็สิฟ้าวแม่นแม่นเฮ็ดหยังไว้ก่อนหลวงพี่
เอ่อปูนมันจะแห้ง
ปูนมันจะแห้งเออจ้าจ้าจ้าเอาเอา
<laughs>
แม่ก็สิกราบลาแล้วหลวงพี่เด้อนมัสการค่ะ
เอาเอาเอาพิจารณาเบิ่งเด้อโยมแม่ก็ได้
ค่ะ
เจริญเจริญ
ค่ะ
ก็เอานำเพิ่นแหน่ยามใดก็ได้
<laughs>
บ่เอาจักเทื่อ
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปเอา
อืม
เงินมาทำบุญนำหลวงพี่ก่อนค่ะหลวงพี่นมัสการค่ะ
เอาเอาเอา ครับ ตามสบายเลยเด้อแม่
ค่ะค่ะ วันนี้เด้อพี่น้องเด้อตัวเลขแนวทางนะคะจากหลวงพี่โต้งค่ะงวดมือวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ มา ตามให้แล้วเด้อสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดบอกว่าอยากได้ตัวเลขของหลวงพี่โต้งนะคะมื้อนี้ก็มาให้แล้วนะคะวันนี้หลวงพี่โต้งแล้วก็ฟ้าวเนาะพอดีเราสิ เทปูนเทหยัง ปูกระเบื้องนะคะพี่น้องกุดไม้เล่าเนาะค่ะเนาะ เอาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขูสุขคนนะคะขอขอบบุญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคๆมันมาลำลำเรื่อยๆค่ะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้จากหลวงพี่โต้งเด้อพี่น้องเด้อมักชอบให้พ่อแม่พี่น้องนำไปซื้อไปหาไปหยิบไปจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ค่ะ เอาก็มีประมาณนี้นะคะพี่น้องคะ กุดหลวงพี่โต้งนะคะใกล้สิแล้วแล้วว่าซั่นแล้วว่าใกล้สิแล้วแล้วเนาะเหลืออีกห้องนึงว่าซั่นค่ะ อีกนิดนึงก็สิแล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พามาเยี่ยมมายามถามข่าวแล้วบ่ได้มาหลายมือค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขของหลวงพี่โต้งนะคะถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มักตัวเลขของหลวงพี่โต้งนะคะให้ไปพิจารณา หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้นะคะถ้าพ่อมักให้พ่อแม่พี่น้องสามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะสำหรับ ตัวเลขของหลวงพี่โต้งในคลิปนี้ค่ะ เสียงทำงานนะพี่น้อง เสียงหลวงพี่โต้งแล้วทำงาน เฮ็ดเองจนจ้อยเนาะบ่ได้มาเห็นกันหลายมือหลายเว้นนะคะ จ้อยหมดนะคะ เอาถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะอยากสิร่วมทำบุญ อ่าซอยหลวงพี่โต้งเล่าปูกระเบื้องนะคะกุฏิเนาะค่ะก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาหาแอดได้เด้อพี่น้องเด้อ และก็สิทิมเบอร์โทรศัพท์พร้อมกันกับ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ อากาศร้อนแห้งเด้อพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนหลาย พาชมบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ